รีวิวต่อไม่รอแล้วนะ นี่คือปืนฉีดน้ำตัวที่ 7 ในช่วงของผมในปี 2025 นี้แล้วนะครับ สวัสดีครับผมเป็นซี้ตัวแสบนะครับ 555 Infinity ปีที่แล้วเป็น10 ตัวเลยรีวิวไป ปีนี้เริ่มใหม่นะครับที่ตัวที่ 7 แล้วนะ 6 ตัวก่อนนี้ถ้ายังไม่ดูผมใส่ playlist ไว้ในคำว่าปืนฉีดน้ำไว้ให้แล้วไปดูทั้งของปีแล้วและปีนี้ได้เลยนะครับ เยอะมาก นี่คือตัวที่ 7 ในปีนี้ที่ไม่ซ้ำกับใครเลย หรือเปล่า มองผ่านๆเหมือน Desert Eagle แต่ก็ไม่ใช่ มันดูมีแม็กใหญ่ข้างล่าง มีปากกระบอกข้างบน มีไฟข้างหน้า แล้วก็มีเป้าเล็งศูนย์เล็งให้ด้วยนะครับ น่าสนใจมากตัวนี้ดูแบบมันเป็นปืนพกที่ มี option เสริมเยอะอ่ะพูดง่ายๆนะครับ มาเรามาลองแกะดูกันเลยดีกว่านะครับผมเพิ่งได้มาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เคยเห็นตัวจริงเลยเหมือนกันนะเฮ้ยมันมีข้างๆนี้บอกเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ one click object เปิดตรงนี้ใส่น้ำอะไร อ๋อ นี่มีปัญหา มันก็เหมือนทั่วไปที่เคยเล่นนั่นเองนะครับ แล้วใครติดเทปแต่แน่นอะไรขนาดนี้แกะไม่ออก อ่ะ มาดูกันครับ สัมผัสแรกเลย โอเค หูสีสวยอยู่นะ ให้ดูตัวปืนก่อนเลยอันดับแรก จึง เอ้ย โอ้ ทำไปเล่นไป นึกว่าจะตัวเล็กๆนะครับ ไม่เล็กนะครับเห็นอย่างนี้ผมไม่เล็กนะครับ ตรงนี้ ใช้ไฟฟ้าใช้อะไรตรงนี้อาจจะต้องใส่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ สวยอยู่นะ เออแจ๋ว นี่ โอเค นี่ตัวปืนนะครับนี่ตัวแม็ก แม็กใหญ่ครับ สบายใจเลย ใส่ไปอย่างนี้เลยป่ะ ใช่ป่ะ โอ้ อ่ะ แม็กเสร็จแล้วครับ มาดูครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างอุปกรณ์เสริมต่างๆฮาดาม นี่ใช่แล้วครับ ก็จะมีตัวศูนย์เล็ง แล้วก็ต้องใส่เข้ามาประกอบนิดนึง มันใช้เป็นแบบไหน รูปแบบไหน โอ้ เออ ดีจัง เป็นแบบนี่ กดสีส้มตรงนี้นะครับ เพื่อเลื่อนติด ถ้าอย่างนี้มันใส่ติดใช่ไหมครับ กดสีส้มเลื่อนมา กึ๊บแค่นี้เอง เฮ้ย โอ้โห ประกอบง่ายตัวนี้ เจ๋งเลยอ่ะ ตรงนี้ไฟเฟยอะไรมีไหม เหมือนจะไม่มีนะครับ เหมือนจะแบบแค่เรียงๆคำๆเฉยๆนะ โอเค แล้วก็สุดท้ายนี้ที่ปลายปากกระบอกนะครับ เป็นที่ว่ามันจะเป็นแสงออกนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ ปีนี้หลายตัวเริ่มเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดู ตัวที่แล้วที่ผมรีวิวไปก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ที่เป็นแบบปากกระบอกแบบนี้ แล้วพอเปิดไฟ ใช่ไหมอาจจะลอง test ดูนะสมมุติว่าน้ำผ่านมาบริเวณนี้ ใช่เห็นไหมครับ พอสมมุติว่าน้ำผ่านมันก็จะแป๊บแป๊บแป๊บมีเซ็นเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ติดเข้าที่ข้างหน้าปืน เรียบร้อย เฮ้ย โอ้ โอ้ อ่ะ นี่ครับ จากที่เมื่อกี้เป็นพกธรรมดาดูดิครับ อะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดจนกลายเป็นแบบนี้ได้เลย สุดยอด เฮ้ย โอ้ เอาเดี๋ยวมันยิงได้แบตเตอรี่ มันอยู่ตรงไหน ยังไง อ้าว นี่เหรอครับ แบตเตอรี่ อ้าว เฮ้ย งง เดี๋ยว ผมว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่นะอันไหนคือแบตเตอรี่มัน โอ้ อู้ ตัวนี้มันโหดที่เสียงตรงนี้เนี่ยแหละเสียงแบบหนักแน่นมากเลยนะครับตรงนี้ด้านหน้ายังไม่มีไฟเพราะยังไม่มีน้ำมันต้องมีน้ำก่อนแล้วผมจะให้เพื่อนสังเกตตรงนี้ดีๆมันมีแรงกระแทกของปืนจริงๆเพื่อนๆดูนะครับผมจะยืนถือนิ่งๆให้นิ่งที่สุดนะแล้วเวลายิงไปดูนะ เห็นนะเฮ้ยอย่างกับปืนจริงเหมือนปืนอัดลมปืนบีบีกันอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน แบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหน เมื่อกี้ ทำไมใส่ อ้าวก็เล่นได้นี่ แบตเตอรี่อยู่บนนี้เหรอ เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวอยู่นี่แน่เลยแบตเตอรี่เอ้ยโอ้โหเพิ่งเคยเจอ ผมขอแกะออกใหม่แป๊บนึง ใช่จริงด้วยครับเอ้ยแบตเตอรี่อยู่ข้างบนโอ้ ถ้าจะชาร์จแบตล่ะครับ ตอนนี้เขาให้มาเขาให้เป็นตัวนี้มานะครับเป็นตัวสายชาร์จอย่างนี้นะแต่ว่าแบตเตอรี่อ้าว ยิงไหมเนี่ยบนนี้เหรอ ใช่ครับซ่อนอยู่ข้างบนนี้ครับชาร์จแบตที่ตรงนี้นะครับเฮ้ยแปลก ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่แปลกที่สุดและที่ผมเคยใช้มาเท่ากับว่าตัวนี้ถ้าเราไม่ติดเป้าเล็งข้างบนเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับต้องติดเพื่อเป็นแบตเตอรี่เอ้ยสุดยอดไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนครับเฮ้ยประทับใจประทับใจตัวนี้ ไปคราวนี้เราลองเล่นข้างล่างดูกันดีกว่านะครับอ๋อใช่หมดไป อันนี้ที่ชาร์จแบตก็คือชาร์จที่แบตข้างบนตรงนี้หมายความว่าเราก็ชาร์จที่ตัวปืนได้เลยไม่ต้องถอดก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยเขามีที่ชาร์จแยกต่างหากมาให้นะครับนี่ที่ชาร์จมันจะอยู่ตรงนี้เลยนี่ เราก็ต้องเปิดตรงนี้ออกนิดนึงเพื่อชาร์จแบตนะครับนี่เปิดตรงนี้เป็น Type C นะก็ชาร์จแบตปุ๊บแล้วก็เวลาใช้แล้วก็วางปิดให้ดีนะครับเพราะส่วนนี้มันมีโอกาสที่จะโดนน้ำสูงมากๆมีโอกาสโดนน้ำบ่อยเลยแหละปิดให้ดีๆเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ติดเข้าไปที่หน้าปืนอย่างนี้ โอเคแจ๋วปะเราลงไปลองเล่นข้างล่างจริงกันดูดีกว่าครับลองใส่น้ำจริงเล่นกันมาใส่น้ำเล่นกันเลยครับ test ก่อน test ก่อนโอเคตัวนี้ก็คือเราถอดตรงนี้มาแล้วก็ใส่ที่แม็กนี่ได้เลยครับที่ตัวปืนไม่มีนะครับไม่มีช่องให้ใส่น้ำนะต้องใส่ผ่านตัวนี้เท่านั้นนะครับโอเค แล้วก็เปิดนี่ครับมันจะเป็นตัวสีขาวๆตรงนี้เราเปิด จึ๊กอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วก็มีช่องที่อาจจะเล็กนิดนึงถ้าเกิดใส่ผ่านขวดน้ำผ่านอะไรเงี้ยอาจจะต้องกรอกให้ดีนิดนึงนะครับแต่ท่านี้แล้วก็เปิดให้มัน พอได้ ให้ขนาดมันพอใส่พอดีประมาณนี้นะครับ หรือว่าจุเยอะพอสมควรนะเพราะว่ามันกลมใหญ่เลยนะครับตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยครับส่วนตัวผมถ้าจับด้วยมือตรงนี้ประมาณลิตรหนึ่งใส่ได้นะครับโอเคแล้วก็ติดเข้าไปได้เลยครับเอาตัวสูงไว้ข้างหน้านะครับหันไปด้านหน้าแล้วก็กดเข้าไปแก๊บโอเคแก๊บเสร็จเรียบร้อยลอง test ดูก่อนสิ โอเคออกแล้วครับเรียบร้อยเหมือนตรงเนี้ยไฟยังไม่ติดแล้วก็กดเปิดไฟนิดนึง โอเคเรียบร้อยไปเดี๋ยวไปลองเล่นจริงกันผมว่าเหมือนเดิมมันเฟี้ยวอย่างนี้ลองในที่มืดก่อนเลยดูไฟมันก่อนเลยนะครับมาดูครับถ้าในที่มืดนะโอ้โห เห็นไหมเหมือนจริงเลยยิงปั๊บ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 เฮ้ยผมชอบตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วเป็นความรู้สึกว่าแรงด้วยนะน้ำออกไปแรงมากอันนี้ให้ดูเรื่องไฟก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องความแรงของน้ำกันเหมือนเดิมครับกำแพงประจำของผมครับเวลาใส่กำแพงมันจะได้มองเห็นนะครับ โอ้ สังเกตนะครับว่าวงมันใหญ่นะ เห็นนะ ใหญ่ไม่พอรวยต่างหากดูครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนตัวเล็กแต่ว่าพิษสงไม่ธรรมดาเลยนะครับทั้งยิงออกมาอย่างนี้แล้วก็แบบมีไฟข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเจ๋ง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 อ่ะไปดูความไกลต่อครับเหมือนเดิมหลังคาเขียวนั้น10 ถึง 15 เมตรประมาณนั้นลองไปดูครับว่าถึงไหน10 เมตรถึง ไต่ไป12 13 14 15เอ้ย เกือบถึงปลายไหมถึงไหม ถึงปลายนั้นอยู่ได้นะครับเนี่ยยิงได้ทั่วหลังคาเลยตรงนู้นแต่ว่าถ้าเกิดยิงไปไกลขนาดนั้นต้องใช้แบบยิงทางโค้งนิดนึงถ้าเกิดตรงเลยอย่างเงี้ย ถึงประมาณนี้เลยครับ8 ถึง 10 เมตรพอดี บอกเลยครับว่าเทียบเท่ากับปืนฉีดน้ำตัวใหญ่หลายตัวที่ผมเคยรีวิวไปเลยนะครับนี่ โอ้ไม่ธรรมดาซึ่งจุดที่ผมคิดว่ามันดีมากๆของตัวนี้นะครับก็คือมันตัวเล็กจริงๆมันเหมือนแบบปืนพกธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าเสริมตัวนี้เสริมตัวนี้มานะครับเพื่อให้มันได้น้ำเยอะถ้าเกิดถ้าปืนอย่างเงี้ยแล้วไม่มีไอ้ปุกเพิ่มใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันจะใส่น้ำได้น้อยแล้วมันจะยิงได้แป๊บเดียวมากครับการแบบนี้ช่วยใส่ได้เยอะนะครับเพราะอย่างที่เห็นไปเวลายิงแต่ละครั้งอ่ะมันแรงไปไกลและใช้น้ำเยอะเหมือนกันนะครับเทียบเท่าปืนตัวใหญ่เลยอ่ะพูดง่ายๆนะ แต่ความเฟี้ยวอันดับหนึ่งคงไม่พ้นที่หัวเนี่ยแหละนะยิงแล้วมีไฟต้องไปยิงในที่มืดถึงจะเห็นชัดนะครับอ่ะส่วนศูนย์เล็งข้างบนนี้ก็ใช้ได้จริงก็เล็งได้จริงนะครับแต่ว่าก็เป็นแบตเตอรี่ในตัวด้วยนี่แหละครับเฟี้ยวตรงนี้เนี่ยไม่ต้องแบบมาถอดขันออกเหมือนตัวอื่นนะครับเราก็สามารถแบบเปิดแล้วชาร์จตรงนี้ได้เลยดีๆเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้มีแค่ระบบไฟฟ้าอย่างเดียวถ้าเกิดแบตหมดก็คือหมดต้องชาร์จอย่างเดียวนะครับไม่สามารถเล่น manual ได้นะครับตัวนี้อ่ะแล้วถ้าเกิดก็ เท่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งปืนฉีดน้ำที่เท่อีกหนึ่งตัวเลยที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับปีนี้ผมบอกไปจุดสังเกตหลายอย่างก็คือตัวเริ่มมีปลอกข้างหน้าที่มีไฟแล้วทีนี้เวลาสงกรานต์รับรองเล่นตอนกลางคืนนะวิบวับวิบวับวิบวับกันทั่วแน่นอนนะครับอ่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเพื่อนๆสนใจก็จัดได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ Shopee TikTok Lazada และก็สินค้าที่ผมแท็กไว้ให้ที่มันจะเด้งขึ้นมาเพื่อนๆสามารถเลือกซื้อตรงนั้นได้เลยนะครับโอ้โหเท่มากตัวนี้ ชอบส่วนตัวผมชอบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ